ค่ะลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะท่านใดสนใจอยาก
ครับ เป็นรูปวาดฝาผนัง เราจะได้ไว้ดูนานๆนะครับ
ช่วยกด sub สู่300 Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับนนท์จีดีอีกแล้ว วันนี้หนีมาวัดบ้านไร่ครับ ไม่ได้หนีสิ ไปทำภารกิจแล้วผ่านมาพอดี ก็เลยพามาเที่ยววัดบ้านไร่กันดีกว่า ยังไงฝากติดตามชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกัน ก็เดินมาถึง วิหารแล้วนะครับ กำลังจะเข้าไปข้างในกัน นะครับ นี่ก็คือ ภายในวิหารนะครับ โดยรอบ นี่ครับเป็น ข้างใน เดี๋ยวเรามีทั้งหมด3ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นไปกันละ4ชั้นนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้น นะครับ ในขณะที่เราเดินเข้ามาก็จะมี รูปวาดนะครับฝาผนังอยู่ เรื่อยๆนะครับ เป็นรูปวาดฝาผนัง วาดไปตามทางเดินที่เรา เดินขึ้นมานะครับ ก็สวยงามนะครับ นี่ก็คือ รูปวาดฝาผนังนะครับ ภายใน วิหาร เมื่อเรามอง ออกมานะครับ นี่ครับเป็น ระเบียงนะครับเราก็จะเห็น ข้างล่างค่อนข้างสวยงาม เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีรูป จิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม เมื่อเราเดินขึ้น ตามทางมาถึงชั้น2นะครับ บนชั้น2ก็ จะมีห้องแสดง เนี่ยครับ ห้องแสดงภาพ ครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่คือชั้น2ของ วิหารนะครับ เดี๋ยว เราจะพาขึ้นไปชั้น3ด้วยนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เราเดินดูชั้น2ให้รอบก่อนนะครับ นี่ก็จะมีอักษรจีนนะครับช่วงนี้ นี่ก็คือ เดินรอบของ ชั้น2นะครับ วิหาร นี้ก็ชื่อว่าวิหารเทพวิทยาคมนะครับอยู่วัดบ้านไร่ ชั้น3ก็จะเป็นชั้น อภิธรรมปิฎก นะครับแสดงภาพ ปริศนาธรรมชั้น4จะเป็นดาดฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะไปให้เห็นข้างบนเลย นี่ก็เป็น ทางขึ้นชั้น3นะครับ เมื่อเรามาถึงชั้น3ก็จะมีการ แสดงภาพนะครับ นี่ครับ ปริศนาธรรม ต่างๆ นะครับ ละความโกรธ ได้ด้วยปัญญา อะไรเงี้ยครับ รอบ ไปจนรอบชั้น3เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงจนถึงดาดฟ้าแล้วนะครับ นี่ครับ <coughs> เมื่อเรามาก็จะ เห็นวิวทิวทัศน์นะครับ ของรอบวัด จะเห็น วิวนะครับข้างล่าง เห็นบรรยากาศข้างล่าง นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็พามาถึงชั้นบนสุดของ วิหารนะครับของพระวิหารละ ของวิหารของพระคูณนะครับที่วัดบ้านไร่ เมื่อมาถึงข้างบนนะครับก็จะมีรูป หลวงพ่อคูณนะครับอยู่ที่ข้างบนสุด นะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับสวยงาม แล้วก็ ถ้าเรา มองไปรอบๆนะครับ เราจะเห็นวิว เห็นบรรยากาศข้างนอกนะครับรอบวัด นะครับแล้วก็ อำเภอด่านขุนทดนะครับ เนี่ยครับจะเป็น รอบๆในลักษณะนี้ ครับ ถ้า ว่างหรือวันหยุดอะไรก็ ลองมาเที่ยวดูกันนะครับ ก็เอาไว้เป็นที่หนึ่งในใจไว้มาเที่ยวฮะมาเที่ยวกันนะครับ วัดหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ภาพสวยๆอย่างเงี้ยครับ เรามาเที่ยวเนี่ยเราอย่าเอามือไปจับไปอะไรกันเลยนะครับนี่ มาเนี่ยมันเป็นสี ไม่รู้ว่าเราจับไปแล้วมันจะทำให้ภาพเกิดความเสียหายหรือเปล่าแต่ที่ภาพนี้เราจะได้ไว้ดูนานๆนะครับ อย่างเงี้ย ครับในพระวิหารนี่ก็จะมีชั้นใต้ดินนะครับ โลกใต้บาดาล ครับเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็คือ เราจะลงไปใต้วิหารนะครับ โอ้ก็มีไฟ แสงสีครับแสงสี ลงมาใต้วิหารก็จะมี ภาพวาดนะครับ ก็จะมีภาพวาด มี วิหารจำลองนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็สวย นะครับ ชั้นล่างของ วิหารนะครับก็จะมี รูปวาดนะครับ ก็คือ ภายนอกวิหารนะครับเดี๋ยว
ถอดเท้าในชั้นวางนะครับชั้นวางครับถอดเท้าก่อนครับรองเท้าด้านในก่อนจะชม
นะครับ ค่อนข้างสวยงาม
ด้านในท่านที่หนึ่งแล้วเนี่ยพาลูกพาหลานขอพรได้ครับเทพปัญญาบารมีนะครับ เกิดสติปัญญาของสว่างสติมาปัญญาเกิด
ก็ จะเป็นลักษณะนี้รอบตัววิหารเลยนะครับ นี่ก็คือช้าง นี่ครับ สามารถเดิน ได้รอบเลย นั่นก็จะเป็นตัววัดนะครับ วันนี้เราก็ได้พามาเที่ยววิหารนะครับ ยังไงฝากติดตามชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ไปหาที่เที่ยวใหม่ด้วยนะคะ